5 สิ่งที่ทำ IF ผิดวิธี เดี๋ยวลองมาฟังกันดูค่ะ ว่าเป็น 5 สิ่งอะไรนั้นที่เราทำผิดพลาดโดยที่ไม่รู้ตัว สวัสดีค่ะ พี่ออยนะคะ เป็นนักวิ่ง เป็นเทรนเนอร์ แล้วก็เป็นโค้ชโภชนาการ Certified by มหาลัยแม่ฟ้าหลวงค่ะ ก่อนอื่นเราต้องมาทำความรู้จักกันก่อนนะคะว่า IF คืออะไร Intermittent Fasting นะคะ คือการกำหนดเวลาชั่วโมงกินอาหาร แล้วก็การกำหนดเวลาอดอาหารนั่นเองค่ะ IF เป็นวิธีการควบคุมอาหารในวงการแพทย์และวงการโภชนาการที่บอกว่าปลอดภัยที่สุดนะคะ ซึ่งพี่ออยเองเนี่ยก็ได้ทำวิธีนี้เนี่ยมาประมาณ 3-4 ปีแล้วนะคะ เป็นการควบคุมอาหารที่ยั่งยืนและปลอดภัยแล้วก็ถาวรอย่างนี้นะคะ ข้อดีของการทำ fasting เนี่ยนะคะหลักการง่ายๆก็คือเราจะต้องหยุดการกินอาหารเพื่อให้ร่างกายได้ดึงไขมันสะสมออกมาเป็นพลังงานนั่นเอง ซึ่งการทำ IF เนี่ยนะคะมีหลายวิธีมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น8/16 นะคะ หรือว่า1/12 หรือบางทีจะเป็น1/24 ก็มีนะคะ แต่ระยะที่ปลอดภัยที่สุดก็คือจะเป็น8/16 นั่นเองค่ะ8/16 หมายถึงอะไร ก็หมายถึงว่าการกินอาหารภายใน 8 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ fasting คืออดอาหารภายใน 16 ชั่วโมงนั่นเองนะคะ ซึ่งการกำหนดเวลาเนี่ยแหละค่ะ ในการที่เราหยุดกินอาหารตรงนี้มันจะทำให้ร่างกายเนี่ยหยุดหลั่งฮอร์โมนอินซูลินออกมานะคะ แล้วก็จะทำให้เราเนี่ยมีระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยต่ำลง แล้วก็สามารถที่จะดึงไขมันสะสมออกมาเป็นพลังงานได้ แล้วปัญหามันคืออะไรล่ะหลายๆคนบอกว่าทำ IF มานานมากๆแล้วเนี่ยไม่สำเร็จสักทีน้ำหนักไม่ลดลงสักทีแล้วก็มีน้ำหนักเด้งขึ้นมากด้วย มันจะเกิดอะไรขึ้น 5 ประการนี้ละค่ะที่จะมาบอก ข้อที่1นะคะก็คือกินน้อยมื้อเกินไปอ้าวทำไมทำ IF มันไม่ได้กินแค่2มื้อหรอกหรอหรือกินแค่มื้อเดียวหรอมันไม่ได้หรือไงอ่ะจะมาอธิบายให้ฟังนะคะการกินน้อยมื้อนั่นหมายถึงว่าสารอาหารและพลังงานที่ได้รับน่ะไปเนี่ยไม่เพียงพอต่อร่างกายต้องการทำให้ร่างกายเนี่ยมองว่าสารอาหารและพลังงานไม่พอแล้วมีการใช้พลังงานอีกต่อเนื่องใน8ชั่วโมงนั้นใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นทำให้ร่างกายบอกว่าเฮ้ยฉันไม่ได้รับสารอาหารเลยฉันเลยหดระบบเผาผลาญลง ข้อที่2นะคะสัดส่วนอาหารในแต่ละมื้อน้อยเกินไปจำนวนมื้อน้อยแล้วเนี่ยสัดส่วนอาหารในมื้อยังน้อยอีกอันนี้ร่างกายบ่นแน่นอนเลยค่ะว่าสารอาหารและพลังงานก็ไม่เพียงพอนะคะทำให้ร่างกายบอกว่าฉันจะอยู่รอดไหมเนี่ยฉันก็เลยหดระบบเผาผลาญลงดีกว่าค่ะ ขอมาลงลึกในเรื่องของสัดส่วนอาหารจำนวนน้อยพลังงานไม่พอสารอาหารไม่พออีกนิดนึงนะคะเพราะเนื่องจากว่าจำนวนน้อยมื้อเนี่ยกินน้อยแล้วใช่ไหมคะสัดส่วนอาหารในมื้อเนี่ยก็ยังน้อยอีกมันทำให้สารอาหารและพลังงานที่ร่างกายต้องการในแต่ละวันเนี่ยไม่พอนะคะเพราะว่าร่างกายของคนเราเนี่ยมีระบบเผาผลาญพลังงานของแต่ละคนไม่เท่ากันนะคะทำให้ร่างกายเนี่ยพอได้รับสารอาหารน้อยลงพลังงานน้อยลงเขาก็เลยจำเป็นที่จะต้องหดระบบเผาผลาญลงแล้วก็สะสมไขมันมากขึ้นนั่นเองนะคะมันเลยเป็นเหตุผลที่ทำให้พี่ออยจะบอกทุกคนว่าห้ามกินอาหารน้อยเด็ดขาดนะคะ มันให้ย้อนกลับมาว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดฉันไม่ลดปริมาณอาหารลงเนี่ยแล้วมันจะทำให้ฉันผอมลงได้ยังไงมันต้องทำให้อ้วนขึ้นสิไม่นะคะสัดส่วนอาหารเนี่ยสำคัญมากๆเลยเราจะต้องเน้นในสัดส่วนของโปรตีนแล้วก็ผักนะคะในสัดส่วนของแป้งและน้ำตาลคาร์โบไฮเดรตและพลังงานต่างๆเนี่ยต้องลดปริมาณลงนั่นเองค่ะนี่ถึงจะเป็นหลักที่ถูกต้อง ถ้ากินในมื้ออิ่มแล้วนะคะทำให้ไปสู่ข้อที่3ค่ะห้ามกินจุกจิกระหว่างมื้อเด็ดขาดนะคะเพราะว่าการกินจุกจิกระหว่างมื้อเนี่ยมันจะทำให้อินซูลินทำงานนะคะแล้วก็ทำให้ร่างกายเนี่ยไม่สามารถดึงไขมันสะสมออกมาเป็นพลังงานได้เพราะฉะนั้นจุดนี้เนี่ยเป็นข้อเล็กน้อยก็จริงแต่สำคัญมากๆค่ะ ข้อที่4นะคะคำนวณสารอาหารแล้วก็พลังงานแคลอรี่ของแต่ละอาหารเนี่ยไม่เป็นนะคะเนื่องจากว่าพลังงานของสารอาหารแต่ละอย่างเนี่ยนะคะมีจำนวนไม่เท่ากันนะคะบางอย่างเนี่ยมีสารอาหารเยอะพลังงานน้อยบางอย่างมีพลังงานเยอะสารอาหารน้อยเป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่มีพลังงานเยอะๆแคลอรี่เยอะๆเนี่ยต้องจำกัดมันนะคะเช่นพวกธัญพืชต่างๆข้อที่5ข้อสุดท้ายนะคะที่พูดมาทั้งหมดทั้งปวงแล้วเนี่ยแล้วไม่ออกกำลังกายอันนี้เนี่ยสำคัญมากๆเลยนะคะร่างกายจะต้องการเพิ่มระบบเผาผลาญเพื่อให้สามารถที่จะดึงไขมันสะสมออกมาเป็นพลังงานได้ถ้าเรากินเราอดเรางดแล้วเนี่ยทำเป็นเวลาแล้วเนี่ยนะคะแต่ไม่มีการออกกำลังกายเลยเนี่ยระบบเผาผลาญเราก็ไม่ทำงานนะคะดังนั้นเนี่ย IF intermittent fasting ที่เราพยายามทำมาตลอดเนี่ยมันก็จะไม่มีความหมายเลย จบไปแล้วนะคะสำหรับ 5 ข้อ ถ้าใครยังงงๆหรืออะไรอยู่ต้องการปรึกษาเนี่ยหรือต้องการให้พี่ออยเนี่ยกำหนดสัดส่วนอาหารให้ว่าแต่ละคนจะต้องกินยังไงนะคะ สามารถทักพี่ออยมาได้ เพราะว่าพี่ออยมีเครื่องวัด body composition ตัวนี้นะคะ ของยี่ห้อทานิต้าไม่ได้เป็นเซลล์ขายทานิต้านะคะ แต่จะบอกว่ายี่ห้อทานิต้าเป็นยี่ห้อที่มีความน่าเชื่อถือสูงนะคะ เพราะในโรงพยาบาลเนี่ยเขาใช้หลากหลายกันมากๆเลย แต่อันนี้เป็นของ Home Use นะคะทำให้สามารถคำนวณในสัดส่วนของไขมันแล้วก็กล้ามเนื้อค่าระบบเผาผลาญของเราได้ และถ้าใครอยากปรึกษานะคะ ทักมาหาพี่ออยเลยค่ะ ปรึกษาฟรีไม่เสียสตางค์นะคะ ยังไงวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย